ถ้าอยากรีโนเวทบ้านธรรมดาให้กลายเป็นพูลวิลล่าต้องทำยังไง เราทุกคนต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าบ้านที่เรารีโนเวทเพื่อจะมาทำพูลวิลล่ากับบ้านที่สร้างใหม่ที่เป็นพูลวิลล่าเลยเนี่ยมีขั้นตอนการงานที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเราต้องการบ้านที่จะมารีโนเวทให้เป็นพูลวิลล่าเนี่ยคุณควรจะรู้ก่อนเลยก็คือ ตัวบ้านต้องมีลักษณะมีพื้นที่ว่างที่รองรับตัวขนาดของตัวสระว่ายน้ำซึ่งมันต้องมีขนาดที่เพียงพอนะอาจจะมีบริเวณในบางส่วนนะไม่จำเป็นต้องมีบริเวณรอบๆบ้านก็ได้นะครับเช่นยกตัวอย่างก็คือมีบริเวณของในส่วนของด้านหน้าบ้าน หรือในส่วนของตรงขอดกลางบ้าน หรือมีที่ว่างในส่วนของด้านหลังบ้านทุกส่วนทำได้หมดเลยนะครับแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะพื้นที่ตรงไหนเหมาะสมที่สุด หรือมีการก่อสร้างที่ใช้งบในการลงทุนน้อยที่สุด แล้วก็มีขนาดที่เพียงพอมากที่สุดนั่นเองนะครับแต่ละจุดก็ต้องมีความสัมพันธ์กันนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะไปเลือกวางตัวหลังบ้านเหมาะสม แต่เวลาใช้ประโยชน์จริงๆ ไม่มีใครมองเห็นตัวสระว่ายน้ำของคุณเลยนะครับดังนั้นในเรื่องของการวางตำแหน่งก็มีความสำคัญในเรื่องของมุมมองบรรยากาศต่างๆ ก็ต้องมีความสัมพันธ์แล้วก็ให้สอดคล้องกับตัวขนาดของสระแล้วก็รูปแบบของสระและตำแหน่งของสระด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับใครที่อยากจะปรับปรุงบ้านธรรมดาและเปลี่ยนจากบ้านทั่วไปให้กลายเป็นพูลวิลล่าเพื่อต้องการสร้างมูลค่าให้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยคุณต้องหาบ้านที่เป็นแบบนี้นะครับใครที่ต้องการสาระความรู้ดีๆเพิ่มขึ้น สามารถเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ใน ไลน์ แอด รีโนเวทใหญ่แล้วเจอกันครับ